โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับพี่นะผมพี่เปต้านะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมพี่ได้พาทีมงานให้ผมมาทายว่าสิ่งที่แต่ละคนสร้างนะครับผมมันคืออะไรนะครับผมจะเป็นยังไงและแต่ละคนสร้างสวยขนาดไหนก็ไปดูในคลิปกันได้เลยครับผมแมว
ยัง
ยังไม่เริ่มเลย
หมา
ลิงไอ้ฟิล์ม
ควาย
ยังหา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นด่าด่าหรือเปล่า อันนั้นด่าเปล่า
ไม่แล้วแล้วเคยบอกปัญหาคือตอนนี้ในหัวกูยังไม่รู้ว่ากูจะสร้างอะไรไอ้พวกนี้เดาเดาจะครบหมวดหมู่
เป็นเป็นแบบเป็นลิงลิงเต้นอยู่ในหัว
มังกรคอมมานโด
ยังพี่รีบเหรอพี่
พร้อมยังเคิร์ด
เฮ้ยผมตอบได้ครับผมตอบได้ครับ
ยังยัง
ตอนนะ
อ่ะจับเวลาสามนาที แมวหมาหมูไก่
ยัง
ปิ๊บปิ๊บ
กูบอกตบได้ตบนะ
เอ๊ะบล็อกสีอะไรวะ มองไม่เห็นไม่ได้ใส่ OptiFine
วัว
เฮ้ย กูรู้ละ
เหี้ยอะไรวะ
สิงโต
ไอ้สัตว์เอ้ยยีราฟ
เอ็งบอกด้วยดิว่าถูกไหมอ่ะ
ไม่ถูกครับ
เฮ้ย
ฮะ
ผึ้ง
ใช่ครับ
อ่าหนึ่งคะแนนเสร็จตู
เชื่อผมกูที่ว่านี่คือพึ่งเหรอ
เขายังไม่ทันสร้างเลยอ่ะ
มันเอ็งนึกว่าอะไรยีราฟเหรอน้อง
เอออยู่เหมือนยีราฟเลยจ้า
อ่ะเคิร์ดสุ่มสุ่มต่อเอาหมวดหมู่สัตว์นะหมวดมันหมวดหมู่ละสามคนนะไปเคิร์ดสุ่มว่าใครจะสร้างต่อถ้าได้ชื่อตัวเองก็เปลี่ยน
โอเคฮะ
ตา
เคลียร์เคลียร์สนามเคลียร์สนาม
ดองฟิล์มสองเก้าศูนย์เก้าเวอร์ชัน
เฮ้อ
อุ้ย
ใช่ครับ
ไอฟิล์มแอบดูพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เหรอ
ผมขอแป๊บนึงผมไม่นี่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเดานะ
เอาอย่างฟิล์ม
น่าจะยัง
พูดพูด
ฟอร์แมวแก
โอเคสามสองหนึ่งเริ่มจับเวลาสีฟ้ามาเลย
ฉลาม
ดูแล้วมันฉลาม
ไม่น่าถูก เอ็งบอกด้วยดิว่าถูกหรือผิดอ่ะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ เป็นเป็น
ตะวัน
เออเออถูกก็ถูกแล้ว
อะไรวะ
ถูกว่า
อะไรวะ เร็วปุยมุ้ยอ่ะเร็วปุยมุ้ยอ่ะ
กูยังไม่เห็นโครงสร้างเลย
จริงเห็นมันทุบทุบแล้วก็สร้างใหม่อยู่เว้ยเว้ย
ผมเห็นหางผมก็รู้ละ
ไอ้ฟิล์มสุ่มสุ่มว่าใครสร้าง
อุ้ยอุ้ยใครวะ
ใครยะ
ใครอ่ะอุ้ยอุ้ยใครอ่ะใครอ่ะอุ้ยคุณครับคุณครับคุณนะครับคุณนั่นแหละครับ
เฮ้ยพี่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับคุณนั่นแหละครับไปเลยครับ
โอเคโอเคมาพร้อม
เอานะสามสองหนึ่งเริ่ม ตัวอะไรอะ
แมว
หมู
ผิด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 
ไม่เคิร์ดต้องมาคลิกก่อนแล้วค่อยตอบ
ผมลืม
พี่ฟิล์ม
ผิดผิดผิด
บอกเลย
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ปลา
ผิดครับผิดผิดผิด
เฮ้ยมานั่งมานั่ง
เอเลี่ยน
ผิดผิดครับผิดผิด
แพลงต้นครับแพลงต้น
เพกต้น
แพลงตัน แพลงตันมาจากไหนวะ
ตัวอะไรวะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อะไร อะไร
เบต้าสองห้าสี่แปด
นั่นแหละเบต้าเป็นยังไงเบต้าเป็นอะไรเป็นสัตว์อะไร
มนุษย์มนุษย์
ไม่ใช่ไม่ใช่เบต้าเป็นอะไร
คน
ควาย
ลิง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 
เป็นไงเก่ง
เอ้ย
ควาย ควายเลยนะ
อะไรวะ มาพี่เพชรสุ่มเลยพี่คนต่อไปเลย
อีกคนนึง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 เอาสี่เลย
สุ่มคนต่อไปเลย
ซ้ำซ้ำเปลี่ยนซ้ำเปลี่ยน
น้องฟิล์มสองเก้าศูนย์เก้า
อ่ะ
อะไรวะคุณไม่
ก็เอาไปใส่ที่เดิมสิ
นี่
ไม่ได้สร้างเลย
ไปแป๊บนึง โอเคเต็มเสร็จละ
มาสามสองหนึ่งเริ่ม
มดดำครับมดด
หอย โอ้ยไม่ได้ไม่วินวินวิน
เพนกวินเพนกวินเฮ้ยกูก่อน
ำควายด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 ำ
เพนกวินเพนกวิน
ผิด
ควายดำควายเผือกควายขาควายน้ำตาล
กลับเลยกู
พี่พิมพ์ถูก
อะ
ควายดำ
เอาโจทย์ซ้ำครับโจทย์ซ้ำ
ฮะ
พี่เพชรเอาควายไปเลย
อ้าวเหรอโอเคเอาใหม่ก็ได้
อันนี้ควายดำอันนี้ควายดำ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไปไปไปกลับที่ไปกลับที่ไป
น้องฟิล์มสองเก้าศูนย์เก้า
แล้วทำไมมันเป็นชื่อผมอะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ใส่ไว้ที่อื่นแม่ง
เอาใหม่เลย
อันนี้ reset ใหม่นะได้ใครก็เอาคนนั้นเลยนะอันนี้ reset แหละ
เบต้าสองห้าสี่แปด
อ่าสวย
ไอ้ใหญ่อย่างมาคุยได้สร้างไหมวะ
หนึ่งสร้างอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมหมดหมูแบบเป็นสิ่งของนะ
สร้างอะไรดีนะสิ่งของเหรอ
ใช่
โหกว้างอยู่นะ
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วสร้างอะไรดี
สร้างอะไร
ไม่บอกบอกทำไม เตรียม
Crafting table
อืม ยังน้องใจเย็นตามน้องบ่าว มา
เก้าอี้
พี่พร้อมแล้วพร้อมจับเวลาเริ่มสามนาที
เริ่ม
กล่องครับกล่อง
ถูก
เอา
กล่อง
เฮ้ยอะไรวะไอ้นี่มันอัจฉริยะมาเกิดมาดิ
กล่องห้าบล็อก
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้บุญที่ทำมาทั้งชีวิตซึ่งไม่เคยได้ทำหรือไม่ทำมา
น้องพีสองเก้าศูนย์เก้าวีทู
ชื่อตัวเอง ชื่อตัวเอง ปึ๊บ
น้องพีสองเก้าศูนย์เก้าวีทู
<coughs> น้อง
เย้
เออพี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นเองไอ้กล้อง
เอ้า
นี่เดี๋ยวนะบุญ
น้องไมเนอร์โมโหนะ
บุญมีแต่กำบังเราอะ
น้อง
บุญมีแต่กำบัง
เย็นแม่
ไปไม่ไม่
คุยได้สร้างไหมวะ
สิ่งของใช่ไหม
ไปสร้างเลยไปสร้างเลยไปสร้างเลย
อ่ะ เริ่มมายัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาเลยเลย เรือ
ผิด
ต้นมะพร้าว
ผิด
มันไม่ใช่สิ่งของเด้อ
ลิงกัง
ยานอวกาศครับ
ผิด ผิด
โต๊ะกินข้าว
ผิด
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
บ้านโต๊ะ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 
ผิดมันจะมีแบบโต๊ะอีกอย่างหนึ่ง
เก้าอี้
ต้นเล่นหนังสือ
มันเป็นโต๊ะแหละแต่โต๊ะอีกอย่างหนึ่ง
อะไรวะ
โต๊ะไม้
โต๊ะญี่ปุ่น
ไม่ใช่
โต๊ะโรงเรียน
โต๊ะที่มีอะไรอยู่ด้านบนวะ
โต๊ะโรงเรียนโต๊ะโรงเรียน
ไม่ใช่มี
โซฟาโซฟา
โต๊ะจีนโต๊ะจีนโต๊ะ จีน
Crafting table
โต๊ะคอมโต๊ะคอมโต๊ะคอม
โต๊ะอะไร เออ
เก่งเก่ง
มันก็โต๊ะเหมือนกันไหมวะเย็นเลย
มันก็โต๊ะไหมวะ
กูเก่งกูเก่ง
มันก็โต๊ะไหมวะ
พี่เพพี่ลืมใส่ชื่อผมไปไหมอันนี้
ใส
เคิร์กอี่ปีเตอร์
เย็นมากูไม่ได้สร้างนะเย็น
ใครนะ
พี่เคิร์กพี่เคิร์ก
เนี่ยมีเนี่ยเออไม่ใช่นี่น้องฟิล์ม
ผมผมสุ่มได้ที่พี่เคิร์กแล้ว
อันนี้เพชร เพชรอุยสุยไปหนึ่งเนี่ยไมเนอร์คุงเนี่ยอยู่เนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ยเอาใส่เข้าไปเลยนี่มีหกเล่ม
หยิบมาทุกเล่มเลย
มาเคิร์ดพร้อมไหมสิ่งของนะ
โอเคครับแป๊บนะฮะ
โมโหแล้วพี่ผมไม่เล่นแล้ว
<laughs> เป็นคนคิดคอนเทนต์เป็นคนคิด
คนทำรายการ คนทำรายการอะไรเล่น
พร้อมละ
โอเคมาสามสองหนึ่งเริ่ม สีฟ้า โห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 สวมวิญญาณสวมวิญญาณ builder
อืม
เช็ดชู่
ทิจู
โถส้วม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อาบน้ำ อาบน้ำ
ไม่ใช่
ทีวี
พี่เพชร
พี่เพชรว่ะ
อะไรอ่ะ
อ่าเบตเตอเลียน
ไม่ใช่ครับ
ไอไอที่กดสบู่ของ
สาย
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
ห้าง
สายชาร์จแบตบ้านกูสายชาร์จ
โทรศัพท์
ถูกครับโทรศัพท์โทรศัพท์
แบตบ้านกู
เอ้ย
ขอโทษนะ จอมีอยู่แค่นี้
นี่ปุ่ม home ไหนนี่ปุ่ม home
ปุ่ม home นี่ปุ่ม home พาไป
หกเอส
เลยไหมเพชร
ห้าหกเอส
ครึ่งนะ
หกเอส
เพชร มีเสาอากาศด้วย
ห้าเอส ห้าเอส
นี่เหรออากาศด้วย
โลกา ห้า
สงสัยเป็นโนเกีย
โนเกีย
เอสห้าเอส
สงสัยเป็นโนเกีย
พี่เพชรครับ
จะแบบไม่เล่นแล้ว เล่นอะไรครับ
ขอบคุณครับอืม
แล้วแล้วไหนอีกอันหนึ่งอะที่ไหน
สสมุดผมผมไปให้แล้ว
โอเคได้ละอ่ะ
อุ้ยปิดเซิร์ฟแล้วนะ
<laughs> ใจเย็นน้อง
เซิร์ฟหนี
ใจเย็นนิ่ง
สิ่งของนะ
สิ่งของเหรอ
ไม
สิ่งของอันนี้เราจะ
สิ่งของเหรอ
มาพร้อมยัง
อืม เอาละมา
สามสองหนึ่งเริ่ม Crafting table
ไม่ใช่เดียวยังไม่เสร็จ
เอา <laughs> ก็เห็นตั้งอะ
lantern เอ้ยโคมไฟโคมไฟโคมไฟ
ยังไม่เสร็จรีบอะแต่ละคนอ่ะอืม
ไฟโคมไฟโคม
อืม ชึบ ชึบ
บ้าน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 
บ้านสิ่งของตรงไหนวะ
ฟานโม
แฟรงกี้แฟรงกี้แฟรงกี้
บ้านอะ แฟรงกี้เกี่ยวอะไร
ไป
ลูปี้ลูปี้
นี่
นอนเตียงนอน
เฮ้ยถูก
มันเตียงยังไง
อะ
มันเสียยังไงอะเล่ามา
ก็ยังสร้างไม่เสร็จ <laughs> ก็แต่ละคนรีบกดกันยังเลย
เล่าเล่าให้หมอฟังซิมันเตียงไงเนอะมัน
ยังอะ
พี่เพชรแล้วกดพี่กดให้ได้ผมนะ
มันยังไงเตียงเนอะ
ไม่ไม่เลือกหมู่เลือกหมู่เมื่อกี้ครบสี่คนแล้วเลือกหมู่เลยหมดหมู่
คนที่ได้ทำก็คือ
ไมเนอร์
กดแล้วนะ
ไมเนอร์
น้อง น้องวันนี้ไม่ใช่วันของมึงว่ะ
ใครเหรอ อ้าวกู
ปิดเซิร์ฟละ เอ้ยพี่มาเดี๋ยวผมเป็นกล้องเองก็ได้เดี๋ยวผมเป็นตากล้องเอง
น่ะ
ไม้นิ่มงอน
ชักเริ่มมีอารมณ์เลยชักเริ่มมีอารมณ์แล้ว
มา
ไม้นิ่มงอน
เอาอะไรดีวะขอยากๆเลยละกัน มาพร้อมแล้ว
ปะหรอ
ยัง
สามสองหนึ่งเริ่ม
แฮมเบอร์เกอร์
Wooden plank
ผิดผิด
ยำ wooden plank
ผิดผิด อะไรอะตอบดิ
ซูชิซูชิ
ฮะ ฮะ กูยังสร้างไม่เสร็จเลยบ่าว
ตอบว่าไง อะไรอะถูกเหรอ
ถูก
ซูชิ
น้อง น้องอยู่ไหนวะ พี่ รักเองมากด้วย แต่มันไม่ใช่วันของเองอะเอาคืน
กูปิดเซิร์ฟจริงๆแล้วนะกู
เอา โอเคโอเค
ว่าอย่าจ้าก็จริง
มาสามสองหนึ่งเริ่ม
อย่าตายแป๊บนึงไอ้ฟิล์ม
หัวหมูอาหาร
อะไรวะ
ไม่แน่ไม่ได้
อ๋อรู้แล้ว สเต็กเนื้อวากิว
ขี้
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ขี้
สเต็ก
ไม่ใช่
เบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
ซุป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 
เบอร์เกอร์
ไม่ใช่เบอร์เกอร์
ซุปซุป
ซุปครับใช่ครับ
โอ้โห
คำถามผุดขึ้นในใจกูเลย
ซุปยังไงวะ
เออเหมือนกันซุปยังไงวะ
ถ้วยฮะถ้วยถ้วยถ้วย
ไหนดิ
พี่เมย์เหมือนกับครั้งที่แล้วไง
อ๋อมันจะเป็นถ้วยอ๋อมันจะเป็นถ้วย
เห็นมัดรูมซุปนั่นไหมครับอันนั้นถ้วย
พี่เมย์พี่เมย์เหมือนกับครั้ง
อ๋อ
ถ้วยฮะ
ที่แล้วไง
มามาเดี๋ยวพี่สุ่มเองเดี๋ยวพี่สุ่มเอง
พี่เมย์
พี่จะสุ่มให้ได้น้องไมเนอร์ให้ได้ คอยดู
พี่เมย์พี่เมย์เหมือนครั้งที่แล้วไงซูชิยังไง
พี่เบ
อะไรน้อง น้องไปไหนแล้ว
ผมมีสร้างที่อยู่ใต้โลกแล้ว
น้อง ยินดีด้วย
ไม่ใช่ผม
เออถูก
แล้วใครอ่ะ
ใครวะใครวะอยากรู้อยากรู้
ได้กล้อง
อยู่ใต้โลกแล้ว
อ้าว
ไป
มาแป๊บนึงนะ เอ๊ะมา
พร้อมนะ
อืม
สามสองหนึ่งเริ่ม
นั่ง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 มันผิดมันผิดโกฎ
อะไรวะ อะไรวะ
ปลาร้าครับ
ไม่ใช่
โอ้ยไม่ไม่ไม่น้องไม่
กิ่งไม้ชุบแป้งทอด
เบอร์เกอร์ครับ
ไม่ใช่
ออปติมัสพาย
แฮมเบอร์เกอร์
ไม่ใช่
บ้ามึงแดกอะไรเป็นอาหารเหรอครับ
สเต็กครับสเต็ก
ไม่ใช่
พิซซ่า
คุกกี้ครับคุกกี้คุกกี้คุกกี้
ถูก
กำลังจะตอบสเต็กขึ้นลาเลย
นี่อย่าบอกนะว่านี่คือช็อกโกแลตชิพอะ
ใช่
บ้า
ช็อกโกแลต
ผมใส่
ไม่น่า
ไม่แดกนะครับอะไร
ผมใส่ไม่
กินเลย
คิดแบบนี้
พี่ผมใส่ resource pack ไงแล้วมันเหมือนช็อกโกแลตชิพผมก็เลยเอามาใส่
ไม่น่ากินเลย
ช็อกโกแลตวิญญาณ
คนอื่นไม่เห็นมันเองไง
มา คนสุดท้าย มา
มานิ่ม
มา
ไม่นะ
จงมา
เฮ้ยแต่ผมซูม
ไม่พี่
กูใส่ชื่อกูไปสองอันแล้วนะ
น้องฟิล์ม
เจ็ดแหม
เออ
ดื้อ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 
ชื่อกูแค่สองอันนะ
กลัวออก
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมยัง สามสองหนึ่งเริ่ม
พร้อมนะครับ
อะไรเป็นไปสร้างไกลจัง แอปเปิลแอปเปิล
ทำไมเขาเงียบอ่ะ
แอปเปิลแอปเปิล
ถูกแล้ว
<laughs> ก็ว่าทำไมมันบอกให้หันหลังกูบินไปดูมันเอาไว้ที่เฟรมวางเลย <laughs> เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนื่องจากน้องไมเนอร์ไม่ได้ทำเลยนะครับน้องไมเนอร์โหมดอะไรก็ได้สร้างสามอย่างไป
อ่า
อะไรก็ได้
ปีศาจ
อันนี้อะไรก็ได้เลยเองจะเอาหมวดอะไรก็ได้เลยพี่ยกให้เลยสามสามรอบโอเค
ยัง โอเค
แต่บอกก็นะว่าหมวดอะ
ไม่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 ต้องบอกก็ได้ว่าหมวดอะไรยังอย่าพึ่ง ยังไม่ได้เริ่มจับเวลาเลยน้อง
เอาเหรอ
แปรงสีฟัน
มาพร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่ม
อ่า นี่แล้วกัน
ยาสีฟัน
ยังไอ้สัตว์
เยี่ยสิบปัด
แปรงขัดตี
โอ้โหย อาหารมาก
มันคืออะไรวะ
ไอ้อยากวงกลมไหมครับสร้างพือวะ อ่าอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็
จานไม้
จานไม้วะ อะไรอ่ะ
สลัด
ไข่เจียวไข่เจียวชะอม
ปีศาจ
เบอร์เกอร์
ถูก
เอ้ย
เฮ้ย
กำลังจะตอบวาซาบิเลย
มึงมองไงเป็นเบอร์เกอร์วะ
อ่าพร้อมแล้วนะ
เอาละ
สามสองหนึ่งเริ่ม
กล่องพยาบาล
ยาสีฟันแปรงสีฟัน
ผิด เด็กสี่พันโมง
รู้แล้วรู้แล้ว
พับจีโมบาย
อมองอุส
แล้วมันใช่ไหมล่ะ
ถูกไหมล่ะ
ถูกแล้ว
มารอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ไปเป็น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 
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอายากๆเลยน้องคราวนี้ยากๆเลย
ได้เลย
เริ่ม
อ่าปึ๊บ
แปรงขัดตีน ปล่อยขัดหม้อ
มึงไปขันจานก่อนไหมตอน
น้ำยา
จาน
เนี้ย
ห้องน้ำผง
จาน
ผิด
ซักฟอก
ชอบชอบ
แป๊บนึงนะไปเข้าห้องน้ำก่อน
ผิด
ไข่เจียวใส่จานไม้
ไข่เจียว
พระอาทิตย์ครับ
ไข่ม้วนไข่ม้วน
มึงแดกอะไรเป็นอาหารเช้าครับ
ไข่หมู
ไข่ม้วนไข่ม้วน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้าวผัด
ข้าว
ไม่ใช่
โซฟา
พิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่า
พี่เบสถูกพี่เบสถูก
เออ
ไม่ทำไมอะครับมีคำถามนะไอ้ขอบนี่คืออะไรขอบไหมอ่ะ
ขอบพิซซ่าพี่ขอบได้พิซซ่า
ถ้าของไม่
ขอบไหมอะยังไงก็ดูคือยังไงก็เหมือนขอบไหมอะ
ขอบไหม ขอบไหม ขอบไหมอ่ะ
กูยังนึกอยู่เลยว่าอันนี้จานหรือเปล่าวะ
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ไหม
กรอบนอกนุ่มใน
ตาอ่าตอนแรกเห็นอันนี้ก็แบบพิซซ่าไหมวะไอโชว์วางแดงๆอ่ะอืมกดเลยพิซซ่า
โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ผมพอดีผมไม่ค่อยทยอยผมไม่ค่อยกินนะครับโทษที
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากคนแชร์กดใจนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้น้องไมเนอร์ด้วยนะครับ